ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 5 พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอขอบคุณท่านประธานนะคะที่ให้โอกาสดิฉันได้ร่วมอภิปรายญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งดิฉันต้องเรียนว่าในหลักการใหญ่ค่ะดิฉันเห็นด้วยที่จะให้มีการทำประชามติและเห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 ให้เป็นประชาธิปไตย อย่างไรก็ดีค่ะดิฉันมีข้อสังเกตต่อการเสนอญัตติด่วนฉบับนี้ซึ่งมีการกำหนดคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าประเทศไทยควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับแทนที่รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ฉบับปัจจุบันโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญสสร.ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ซึ่งคำว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ มีข้อสังเกตว่าอาจจะขัดกับคำแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ซึ่งมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งในหน้าที่ 6 มีรายละเอียดนะคะของนโยบายเร่งด่วนสุดท้ายระบุว่าการแก้ปัญหาความเห็นต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เพื่อให้คนไทยได้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่แก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์ซึ่งอยู่ในหมวด 2 ของรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ยิ่งไปกว่านั้นค่ะถ้าเราไปดูในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 4/2564 ได้มีคำวินิจฉัยแบ่งเป็น 2 ระดับ 3 ลักษณะโดยในระดับที่ 1 สำคัญมากค่ะกำหนดให้การแก้ไขเป็นไปได้ยากมากอาทิมาตรา 255 ซึ่งบัญญัติว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวางหลักไว้ว่าห้ามมิให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตรงส่วนนี้โดยเด็ดขาด ดังนั้นจึงอาจถือว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 4/2564 ช่วยตอกย้ำว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยยกเว้นหมวด 1 และหมวด 2จะเป็นการลดแรงเสียดทานทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญปลอดภัยที่สุดและเอื้อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญสามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น ท่านประธานที่เคารพคะการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยยกเว้นหมวด 1 และหมวด 2 ก็ไม่ได้ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญไร้ความหมายแต่อย่างใดเพราะถ้าเราสามารถผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่สสร.ที่จะเป็นตัวแทนเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญสามารถเข้าไปแก้ไขหมวดที่เหลือได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นนกลไกที่ถูกฝังไว้ในรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจหรือรักษาอำนาจของคนที่เชื่อมโยงกับระบอบเดิมไม่ว่าจะเป็นอำนาจของวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง ที่มาขององค์กรอิสระต่างๆยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี สสร.ก็สามารถเข้าไปพิจารณาแก้ไขได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 4/2564 ยังทำให้เกิดประเด็นที่ต้องถกกันต่อว่าสรุปแล้วการจัดทำประชามติต้องทำกี่ครั้งกันแน่จะเป็น2ครั้งหรือ3ครั้งซึ่งในส่วนนี้เราต้องการความรอบคอบและรัดกุมเพราะ1ค่ะการทำประชามติแต่ละครั้งต้องใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 5,000 ล้านบาท 2ค่ะการทำประชามติครั้งนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยที่เราจะทำรัฐธรรมนูญปี 2540 เพราะการทำประชามติรัฐธรรมนูญปี 2560 ระบุว่าต้องทำแบบ double majority คือเสียงข้างมาก 2 ระดับ ระดับที่1ค่ะประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องเกินครึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ ซึ่งแม้ว่าที่ผ่านมานะคะสถิติการใช้สิทธิ์ทำประชามติในปี 2550 มีคนออกมาการทำประชามติประมาณ 57% การทำประชามติปี 60 คนออกมาประมาณ 59% ซึ่งก็เกินครึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ และในระดับที่2ค่ะก็คือการทำประชามติต้องได้เสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์แต่ว่าบรรยากาศของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในปีนี้กับเมื่อหลายปีก่อนมันไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นค่ะการกำหนดคำถามการดำเนินการจะส่งผลอย่างยิ่งนะคะต่อผลลัพธ์การทำประชามติในครั้งนี้ซึ่งเราต้องดำเนินการอย่างรอบคอบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์ที่การทำประชามติไม่ผ่าน ท่านประธานที่เคารพคะด้วยเหตุผลรายละเอียดที่กล่าวมาจะเห็นว่าการออกแบบการทำประชามติมีความละเอียดอ่อนทั้งในแง่ของงบประมาณและต้องคำนึงอย่างรอบด้านว่าการทำประชามติจะผ่านเนี่ยต้องทำอย่างไรคำถามต้องถามแบบไหนและต้องทำกี่ครั้งเพื่อให้มีความรอบคอบและให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเหมือนค่ายกลแก้ไขได้ยากมากให้เราสามารถทะลวงค่ายกลนี้แล้วก็แก้ไขได้สำเร็จท่ามกลางความเห็นที่แตกต่างกันมากมายหลายประเด็นดิฉันจึงสนับสนุนแนวคิดของรัฐบาลที่ให้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ซึ่งเราอาจจะต้องเสียเวลาเพิ่มอีกเพียงเล็กน้อยเพื่อศึกษาให้รอบคอบเพื่อให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จเป็นจริงตามที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งจากการแถลงของคณะกรรมการชุดนี้ค่ะได้มีการประชุมนัดแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2566 และมีการตั้งอนุกรรมการ 2 คณะคือ คณะที่ 1 คือคณะอนุกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและกำหนดว่าต้องทำประชามติ 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งกันแน่ค่ะชุดที่ 2 ค่ะเป็นคณะอนุกรรมการนะคะรับฟังความเห็นจากกลุ่มอาชีพต่างๆเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งขณะที่เรากำลังถกญัตติประชามติอยู่นี้ค่ะในวันนี้คณะอนุกรรมการทั้ง2คณะกำลังมีการประชุมนัดแรกค่ะโดยคณะกรรมการวางเป้าหมายใหญ่ที่จะได้ข้อสรุปทั้งหมดภายในสิ้นเดือนธันวาคมปี 2566 ก็คืออีกไม่กี่เนี่ยค่ะอีกไม่กี่วันกี่เดือนเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีการทำประชามติในช่วงไตรมาสแรกของปี 2567 นั่นหมายความว่าเหลือเวลาไม่กี่เดือนประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่โหมดการรณรงค์ทำประชามติทั้งประเทศค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ตั้งแต่มีการอภิปรายมาค่ะดิฉันยังไม่เห็นว่ามีสมาชิกท่านไหนลุกขึ้นอภิปรายว่าไม่เห็นด้วยกับการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ และถ้าถามว่าถ้ามีพรรคการเมืองไหนที่อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 มากที่สุดดิฉันมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคอันดับต้นๆค่ะที่อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างแน่นอน แต่เมื่อดิฉันได้พิจารณาคำถามประชามติที่กำหนดในญัตตินี้ทำให้เห็นว่ายังมีรายละเอียดที่ทำให้เกิดข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่มาก ซึ่งหากวันนี้จะมีมติออกมาว่าดิฉันไม่เห็นด้วยกับญัตติด่วนฉบับนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าดิฉันไม่เห็นด้วยกับการทำประชามติ หรือไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ดิฉันไม่เห็นด้วยกับเพราะว่ามีข้อกังขาต่อคำถามการทำประชามติที่ระบุไว้ดังรายละเอียดที่ฉันได้อภิปรายไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะดิฉันคิดว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่สภาผู้แทนราษฎรได้มีการถกกันถึงญัตติการออกเสียงประชามติเพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งตรงตามนโยบายของรัฐบาลที่นำโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ดิฉันเห็นว่าความเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลที่ได้อภิปรายกันอย่างกว้างขวางในวันนี้ ควรจะถูกรวบรวมส่งไปยังรัฐบาลค่ะเพื่อส่งต่อไปยังคณะกรรมการประชามติ ซึ่งขณะนี้มีการเปิดรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนอยู่แล้ว ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทำให้เสียงของทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการออกแบบการทำประชามตินำไปสู่เป้าหมายใหญ่คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ